สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ ทางฝั่งไทยแล้วก็ทางฝั่งลาวเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องตาสาวลาวคือเก่า มื้อนี้น้องตาจะพาทุกคนมาทำเมนูอ่อมหมากหอยนะทุกคน ว่าน้องตาใส่อิหยังลงไปแน่นั้น เฮาไปฮับเบิ่งฮับชมนำกันเลยเนาะทุกคน น้องตาจะอ่อมหมากหอยให้ทุกคนกินนะวันนี้ โอเคจ้าทุกคน นั้นเฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะ ก่อนต่อไปเฮาล้างหมากหอยก่อนเนาะ เฮาจะล้างด้วยเกลือนะ เฮาล้างหมากหอยให้มันสะอาดก่อนเนาะทุกคน แล้วเฮาค่อยไปตัดก้นหอยนะ เวลาเฮาแกงมันจั่งมีรสชาติเนาะ เวลาเฮาแกงแล้วเฮาใส่ผักอีเลิศหรือว่าผักคำพู บ้านข้อยจะเอิ้นว่าผักคำพูเนาะ แล้วเฮาก็ใส่ข้าวเบือเนาะ ข้าวเบือก็จะเข้าไปอยู่ใน มันจั่งนัวดีทุกคน เฮาต้องตัดก้นเนาะ ทุกคน ตอนนี้เฮากะล้างหมากหอยสะอาดแล้วเนาะ นี่เลย เดี๋ยวเฮาสิให้ทุกคนเบิ่ง นี่หมากหอยของเฮา งั้นเฮาไปตัดก้นกันเลยเนาะทุกคน ตัดก้นหมากหอยกันเลย ตอนนี้เฮาก็ตัดก้นหอยกันนะทุกคน นี่เลยเนาะ ตอนนี้เฮาก็ตัดก้นหอยอีหยังกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน งั้นเฮาค้างหม้อใส่ไฟเลยเนาะ เดี๋ยวเฮาสิตำหมากแจ่วใส่ ตำหมากแจ่วใส่กันเนาะ ตอนนี้เฮาก็กำลังสิตำหมากเผ็ดใส่เนาะทุกคน หลานน้อยนำ หลานน้อยก็นั่งกินหมากกล้วย แซ่บบ่ แซ่บบ่ ฮะ แซ่บบ่ ใส่เกลือเนาะ ตำแจ่ว แซ่บบ่ ตำแจ่วใส่แกงหอย แซ่บบ่คะ โอ้ เต็มปาก เต็มปากเต็มคำ คือสิแซ่บคักเนาะ ตอนนี้เฮาก็ตำแจ่วแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาจะใส่หม้อเนาะ ใส่ลงไปเลยเนาะ ແລ້ວຈະໃສ່ແປ້ງນົວ ໃສ່ແປ້ງນົວລົງໄປ. ດຽວຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປແລ້ວເຮົາຊິໄປລ້າງຜັກອີເລີດເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວມາຕຳໃສ່. ຮະ? ອີເລີ ເປີດລະຫູເຮີ້ຍ ໄປຖາມຫາໝູ່. ນີ້ເລີຍ ອັນນີ້ກໍຄືຜັກອີເລີດທີ່ເຮົາຕຽມໄວ້ເນາະທຸກຄົນ. ດຽວເຮົາຊິໄປລ້າງມາແລ້ວຊິຕຳເຂົ້າເບືອໃສ່ເນາະ. ເຮົາໄປລ້າງກ່ອນທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍລ້າງມາແລ້ວນະທຸກຄົນ ດຽວເຮົາຊິຊອຍໃສ່ນີ້ເລີຍເນາະ. ເຫຼືອໂກຍລູກ ນີ້ເຮົາຊິຊອຍແລ້ວເຮົາຊິຕຳເຂົ້າກັນເລີຍນະທຸກຄົນ. ຕຳໃສ່ອັນນ່າ ເຂົ້າເບືອເລີຍເນາະ ຕຳໃສ່ກັນເລີຍເນາະ. ສູດຂອງน้องตาກໍຈະເຮັດແບບນີ້ນະ ຕຳໃສ່ກັນເລີຍ. ໄປບໍ່ເປັນຈ້ະ. ໃສ່ເຂົ້າເບືອຫຼາຍໆເນາະ ຈັ່ງແຊບ. งั้ນເຮົາມາຕຳເຂົ້າເບືອກັນເລີຍບາດນີ້ທຸກຄົນ. ລົງມາຕຳຢູ່ລຸ່ມເນາະ. ເຮັດເຜີລະ ກິນກ້ວຍ. ລາວຢາກເອົາກ້ວຍບໍ່? ມາພີ່ແກະເອີ. ປ້າ ປີໝົດເລີຍ. ໝາກກ້ວຍກັບໝາກກ້ວຍໜ່ວຍເຍີະໄດ໋ທຸກຄົນ. ເອົາ ເອົານີ້ ເອົາ ເອົາ ໄວ້ຫັ້ນແຫຼະ. ເອົານີ້ ຂອບໃຈກ່ອນ ຂອບໃຈ. ເອີ ແຊບບໍ່?
ตอนนี้เฮากะตำข้าวเบือแล้วแล้วเนาะทุกคน นี่เลย โอ้ บ่เห็นเนาะ เดี๋ยวเฮาสิให้ทุกคนเบิ่งเนาะ นี่หม้อของเฮาก็เริ่มฟดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเฮาเอาข้าวเบือใส่เลยเนาะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นข้าวเบือที่เฮาเตรียมไว้ ใส่ลงไปเลยเนาะทุกคน เทลงไปเลย คนให้มันเข้ากัน หน้าตาเป็นตาแซ่บคักขนาด สิให้ทุกคนเบิ่งใกล้ๆ เนาะทุกคน กำลังฟด นี่เลยทุกคน ตอนนี้มันก็กำลังฟดอยู่เนาะ เฮาก็ใส่ข้าวเบืออีหยังลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เป็นตาแซ่บคักนะทุกคน ขั้นตอนต่อไปเฮาก็จะใส่ปลาแดกลงไปแล้วเนาะทุกคน เพื่อความนัว นี่เลยเนาะ ปลาแดกของเฮา นี่เลยทุกคน ของเฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนนะ เฮาปรุงมากินกันเลยเนาะ นี่เลย แล้วแล้ว เดี๋ยวเฮาตักใส่ถ้วยเนาะ กินกับหลานน้อยสองคนนะมื้อนี้ น่าอร่อยแท้ว่าแม่ฟ้า กินบ่เรากะ โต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  แต่แซ่บแท้ว่า ฮ้อนบ่ล่ะ? ฮ้อนนะ เพิ่นว่าทุกคน ฮ้อน <laughs> เดี๋ยวน้องตาสิให้ทุกคนเบิ่งเนาะ หน้าตามันนี่เลยทุกคน มาเด้อ มากินนำกันกับน้องตาเด้อ คลิปนี้กะขอจบลงเพียงส่ำนี้เนาะทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตาเฮ็ดคลิปต่อไปได้เด้อทุกคน บ๊ายบาย ขอขอบใจ